อะไรคือเครื่อง FibroScan แล้วใครบ้างนะคะที่ควรจะได้รับการตรวจพังผืดตับหรือ FibroScan นี้วันนี้หมอก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าอะไรคือเครื่อง FibroScan FibroScan ก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะ ที่ใช้หลักการเพื่อมาดูเรื่องของพังผืดในตับกับไขมันที่สะสมในตับนะคะ หลักการก็คือมันใช้การปล่อยคลื่นเสียงความถี่ต่ำเข้าไปที่บริเวณเนื้อตับนะคะ แล้วก็ส่งความถี่นั้นออกมาที่เครื่อง เพื่อแปลเป็นปริมาณไขมันที่สะสมในตับ แล้วก็พังผืดในตับนะคะ ข้อดีของเจ้าเครื่องนี้ก็คือทำได้ง่ายค่ะ ใช้เวลาแค่ประมาณ 5-10 นาทีก็เสร็จ โดยที่ขณะทำก็จะไม่ได้รู้สึกเจ็บเวลาที่ทำนะคะ แล้วก็ท่านแค่เพียงงดน้ำงดอาหาร 4 ชั่วโมงมาก็สามารถทำได้เลย แล้วใครบ้างนะคะที่ควรจะได้รับการตรวจพังผืดตับหรือ FibroScan นี้ ก็คือผู้ป่วยที่มีภาวะตับอักเสบเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นไวรัสตับ B ไวรัสตับ C หรือภาวะไขมันพอกตับ อีกทั้งผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยง เป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือด ภาวะน้ำหนักเกิน ที่มีความเสี่ยงจะเป็นภาวะไขมันพอกตับ ก็ควรได้รับการตรวจเช่นกันค่ะ